สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีหลักสิบล่างคู่คี่ มานำเสนอพร้อมสูตรนะครับสูตรนี้กำลังเดินดี เดินมาแล้วแปดงวดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่เก้าต้องมาลุ้นกันว่า จะเดินดีต่อเนื่องอีกหรือไม่นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลข ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ งวดที่หนึ่งเริ่มจากงวดที่ออกเก้าเก้านะครับ สูตรคำนวณได้ หลักสิบเป็นเลขคี่นะครับออกเก้าเก้า งวดต่อมาคำนวณได้หลักสิบเป็นเลขคู่นะครับออกศูนย์เก้านะครับ งวดต่อมาคำนวณหลักสิบได้เลขคี่ ออกสามศูนย์นะครับ งวดต่อมาคำนวณได้หลักสิบเป็นเลขคี่ ก็ออกหนึ่งหกนะครับ งวดต่อมาคำนวณหลักสิบได้เลขคู่ เลขออกหกสองนะครับ งวดต่อมาหลักสิบคำนวณได้เลขคี่นะครับห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามเป็นเลขคี่นะครับออกหนึ่งหนึ่ง งวดต่อมาคำนวณได้ หลักสิบเลขคู่นะครับออกหกเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมา คำนวณได้หลักสิบเป็นเลขคี่ ออกเก้าหนึ่งนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ เอาไว้ จับเลข ลดต้นทุนนะครับ มาดูว่าหลักสิบล่างงวดนี้จะได้ เลขคู่หรือเลขคี่นะครับ ตัวนี้สูตรนะครับ ผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมา เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด เป็นเลขคี่ก็เข้าที่เลข เก้า นะครับ เลข เก้าหนึ่ง งวดนี้ได้เลขคี่อีกเหมือนเดิมนะครับ สูตรคำนวณตามนี้นะครับ หลักแสน สี่ครั้งนะครับ หลักแสนบวกกันสี่ครั้ง หลัก หมื่นหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบสามตัวครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วย สามตัวครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักร้อยสามตัวครั้งสุดท้ายสองครั้ง บวกหนึ่งคงที่นะครับ สี่เก้าสามสิบหกเศษหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกเศษหกหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งสองครั้งเป็นสองแปดบวกสองได้สิบ เป็นศูนย์นะครับ สอง บวก สองเป็นสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับได้ห้าถูกต้องนะครับห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามเป็นเลข คี่นะครับ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสาม เป็นเลขคี่ มาลุ้นกันว่าเลขคี่ตัวไหนจะมานะครับ คลิปที่ลงให้ก่อนหน้านี้ ชุด สี่ สี่ชุดล่างตรงๆ ที่ลงให้เป็นคลิปแรกนะครับ เจอแล้วครับเอกสารเยอะ ไปหน่อย หาตั้งนาน ชุดนี้นะครับ ที่เข้า เก้าหนึ่ง ตรงนะครับ หลักสิบ มีเก้ากับศูนย์ ถ้าสิบล่าง คู่คี่เดินดีมาตามนัด ก็จะเป็นเลขเก้านะครับ ก็น่าลุ้นที่เก้าสี่นะครับ แต่ต้องไปดูอีกทีว่า หลักหน่วยล่างมันเป็นเลข อะไรนะครับ วันที่ สิบหก กันยาที่จะถึงนี้นะครับ สิบล่าง ในงวดวันที่สิบหก กันยา ที่จะถึงนี้นะครับเป็นเลขคี่นะครับตามสูตร ผิดถูกก็ต้องขออภัยนะครับว่ากันไปตามสูตร จะเข้าเป็นงวดที่สิบหรือไม่ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ มาต่อไปมาดู สูตรที่เข้า ต่อจากงวดที่แล้วนะครับ เป็นชุดนี้นะครับตัวประกบมันไม่เข้าตัวนี้ หลักหน่วยล่าง ชุดนี้ยังเดินดีอยู่นะครับ งวดที่แล้วงวดที่สิบเอ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองก็เข้า เลขหนึ่งนะครับหลักสิบก็เข้าด้วยนะครับ มาดูว่างวดที่จะถึงนี้มันได้เลขอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ลอกมาใส่แผ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ กำลังเดินดีนะครับ มาดูงวดที่จะถึงนี้เป็นงวดที่สิบสองจะเข้าหรือไม่ต้อง ผมคำนวณไว้เรียบร้อยนะครับงวดนี้คำนวณ ไว้แล้วได้ตามนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนับเรียง ไปอีกสามตำแหน่งนะครับ มาเช็คกันดูก่อนครับว่า บวกไว้ถูกหรือไม่นะครับ เก้า บวก ห้าบวกห้า เป็นสิบเก้า เศษเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามเศษสาม สามบวก หนึ่งบวกหนึ่ง สามบวกสองก็เป็นห้านะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เป็น สามบวกสองก็เป็นห้า ห้าบวกห้าก็เป็นสิบได้ศูนย์ เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ถูกแล้วนะครับ หลักหน่วยล่างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับงวดนี้ ลอกมาจากแผ่นนี้นะครับ เป็นสูตรเก่าให้ตามต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ไว้ลุ้น ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ ลอกมาจากอันเก่านี่นะครับตัวประกบมันไม่มา มาดูสูตร ต่อไปนะครับ อีกสูตรที่เดิน ในงวดก่อนนะครับสูตรนี้ก็เดินนะครับ คำนวณได้แปดเก้าออกเก้าหนึ่งนี้มาที่หลัก มาที่หลักสิบนะครับ มาดูงวด ที่จะถึงนี้นะครับว่าได้เลขอะไร สำหรับสูตรนี้นะครับ หลักแสน หลักแสน สองครั้ง หลักแสนเป็นเลขเก้า เก้า สองครั้งก็เก้าบวกเก้า บวก สิบบนอีกสองครั้งนะครับ สิบบน เลขเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ด บวกสิบล่าง หนึ่งครั้งสิบล่างเป็นเลขเก้า บวกสิบ สามตัวครั้งที่หนึ่ง เป็นเลขสองนะครับ บวกด้วย หลักร้อยสามตัวครั้งที่สอง เป็นเลขห้า บวกแปดคงที่นะครับ สูตรนี้ x บวกหนึ่งนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เศษแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเศษห้า ห้าบวกเจ็ด เป็นสิบสองเศษสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดเศษหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สาม บวกห้าเป็นแปด แปดบวกแปดคงที่เท่ากับ สิบหกนะครับ เท่ากับหก หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับ สูตรนี้ ได้ หก กับเจ็ดนะครับ มาลุ้นกัน งวดที่สิบ ห้าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ กำลังเดินดีเลยทีเดียวนะครับ สูตรนี้ สิบหก เดือนกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สูตรนี้จะเดินต่อ หรือไม่ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอเน้นว่าเป็นแนวทางนะครับ จะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับ ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ก็ขอให้ท่านที่ติดตามรับชมโชคดีเช่นเคยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ